วันนี้อ่าพี่แหม่มมีเคสอะไรมาแบ่งปันให้กับเราได้ฟังกันบ้างคะ
เคสนี้ก็เป็นลูกค้าผู้ชายนะคะเขา
ค่ะ
เขาเป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปีสองพันเอ้ยตั้งตั้งแต่อายุสี่สิบแปดตอนนี้อายุห้าสิบเก้า
อืม โอ้หลายปีอยู่ค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็ทานยาเบาหวานมาตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเขาอะตอนนั้นอะที่ที่คุยกันอะเขาบอกว่าคือคือทานแล้วเขาก็ยาเม็ดเดียวเม็ดเดียวอย่างเงี้ยมาตลอดเลยอะค่ะแล้ว แล้วค่าน้ำตาลเขาอะก็อยู่ แตะสองร้อยแตะสองร้อยอย่างเงี้ยมาตลอดเลย แต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้คุมอาหารนะคะเพราะคิดว่าเดี๋ยว
อืม
คือคืออย่างอย่างว่าค่ะมันไม่เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทานยาทานยามาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนจนล่าสุดอะค่ะที่ที่เขาทานกับพี่มาตั้งแต่ต้นปีหกสามใช่ไหมคะแล้วเขาก็ทานไปได้ประมาณประมาณสามเดือนก็คือทานอูมิวันละสองซอง
ค่ะ ค่ะ
วันละสองซองเนี่ยทานทุกวันเลยแล้วก็เริ่มคุมอาหาร
อืม
ก็ค่าน้ำตาลเขาก็ปกติ กลับมาที่ประมาณเก้าสิบกว่าหนึ่งหนึ่งร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้ว ก็ทานมาเรื่อยๆจากวันละสองซองก็ลดมาหนึ่งซองใช่ไหมคะ
ค่ะ
จนจนเมื่อเดือนเดือนเจ็ด
ค่ะ
เขาไปตรวจแล้วก็บังเอิญไปพบว่าไตเสื่อม ไตเสื่อมก็คือระยะที่สาม แล้วทีเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นไตเสื่อมด้วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมอ่ะจากที่เขาเป็นเบาหวานมานานก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บังเอิญไปตรวจเจอนิ่วในไต
อืม
ก็เป็นนิ่วแบบว่าก้อนใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้ไตเขาเสื่อมเร็วด้วย แล้วหมอก็เลยให้เขาอะไป มีทางเลือกสองทางก็คือจะหนีบออกหรือว่าจะผ่าทีนี้เนี่ยถ้าผ่าเนี่ยมันก็จะมันก็จะเรื่องใหญ่เขาก็เลยปรึกษาเพราะว่าเขามีเรื่องของประกันประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยช่วย save เรื่องค่าใช้จ่ายเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจว่า หนีบออกหนีบหนีบ อะไรอะก้อน
หนีบก้อนนิ่ว
ก้อนนิ่วออกใช่ค่ะทีนี้ช่วงที่เขาไป
ค่ะ
ไปหนีบก้อนนิ่วออกอะค่ะไตเขาก็เลยแบบ เหมือนมันโดนโดน โดนรังสีอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะทำให้
อืม
ค่าไตอะเขาแย่ลงกว่าเดิม
อืม
ก็ตอนนั้นที่เขาตรวจเนี่ยคือ จี เอฟ อาร์ เขาอยู่ที่ ห้าสิบจุดสอง ใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ยูริกเขาว่า เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ครีเอตินินเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า แล้วหลังจากที่เขาทำการหนีบก้อนนิ่วออกมาแล้ว
ค่ะ
เขาก็ทานอูมิต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าเพิ่มเป็นวันละสามซองเพราะว่า
อืม
เขาเริ่มรู้แล้วว่า ไตอ่ะคือมันสำคัญกับกับชีวิตเขามากเลยแล้วเขาอายุห้าสิบเก้าแล้วแล้วที่คุยกันเนี่ยคือพอเขาเกษียณอายุหกสิบอ่ะเขาจะกลับไปบ้านเกิดเขาที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่อยากป่วยแล้วก็เขามีลูกสาวอีกคนนึงที่แบบว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยที่ต้องดูแลเขาก็เลยคิดว่าเออเขาต้องกลับมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคุมอาหารเคร่งครัดแล้วก็ทานอูมิวันละสามซองสามซองมาตลอดเลยผ่านไปสี่เดือนนะคะค่าตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จี เอฟ อาร์ เขาขึ้นมาเป็น หกสิบสามจุดเก้า แล้วก็ ครีเอตินีน
อืม
เหลือ หนึ่งจุดสองสาม แล้วก็ยูริกเนี่ยลงมาที่ ห้าจุดสาม
โอ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งคนนี้คุยคุยกับพี่จนแบบว่า
้
อุ้ยยูริก
เหมือนสนิทกันเลยเพราะว่า <laughs> จะไม่ไลน์คุยนะคือจะโทรคุยกันก็คือโทรไลน์มาตลอดเลยแล้วคุยทีอย่างน้อยเนี่ยก็คือครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงพี่ก็โอเคไม่เป็นไรเขาก็จะเล่านู่นนี่นั่นอะไรให้พี่ฟังตลอดเลยเรื่องเรื่องส่วนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับก็เออเราก็รับฟังเนาะเราก็แบบแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะคุมอาหารเคร่งครัดมากเลยเขาจะทำอาหารทานเองแล้วไปข้างนอกเนี่ยเขาแทบจะไม่แตะอะไรเลย
อืม <chuckles>
แล้วก็ให้ภรรยาเขาอะทำอาหารไปให้ทานที่ทำงานเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เลยซึ่งแบบเคร่งครัดมากเลยเดี๋ยวรอผลตรวจเขาอีกทีหนึ่งเดือนหน้าเดี๋ยวจะลองจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะคะว่าผลเป็นยังไงบ้างเคสเนี้ยคือเขาประทับใจอุมิมากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือเบาหวานเขาว่าจากที่เขาเป็นตั้งแต่อายุสี่สิบแปดอะไม่เคยลงเลยแต่ทานอุมิต่อ
เป็นสิบปีค่ะ
ใช่
อืม
น้ำตาลเขาปกติหมอยังชมเลยว่าไปทำอะไร
ปกติเลย
ใช่เขาก็ยังให้ให้คุณหมอดูเลยเนี่ยเขากินเขากินตรงเนี้ยคุณหมอ
อ๋อ น้ำน้ำตาลที่ปลายนิ้วใช่ไหมคะ เอฟ บี เอส ใช่ไหมคะปกติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาก็ให้คุณหมอดูว่าเขาทานตัวเนี้ยซึ่งเป็นหมอที่เขาปรึกษามาตั้งแต่เขาเริ่มเป็นเบาหวานนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแต่คุณหมอเขาก็ขอไปศึกษาด้วยนะเขาก็ขอไปสอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็พอที่ตรวจค่าไตเนี่ยเขาก็บอกโอเคก็ถ้าเกิดว่าทานแล้วมันโอเคก็ทานต่อไปเรื่อยๆเขาจนทุกวันเนี้ยเขาก็ยังทานอยู่วันละสองซองสองซองตลอด
<chuckles> อื ม คุณหมอน่ารักค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ประทับใจมากๆเลยก็เหมือนเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งที่แบบว่าพอมีอะไรก็แบบมาเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็รับฟังเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ประทับใจค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะคุณแหม่มขอบคุณมากเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเคสดีเลยแหละอีกเคสหนึ่งนะคะโอ้ยฟังไปแล้วยิ้มไปนะคะสำหรับเคสนี้เหมือนว่าเหมือนว่าหลายๆท่านก็คิดเหมือนกวางนะคะฟังไปแล้วก็ยิ้มไปนะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะโอ้ก็ดีนะคะรู้สึกเออกระชุ่มกระชวยดีนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็เป็นเคสไตเหมือนกันค่ะที่จากตอนแรกเราเนี่ยเป็นเบาหวานก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วคืออยู่ดีๆเนี่ยค่าไตก็ลดลงนะคะก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวนะคะอย่างเบาหวานความดันถ้าเป็นมาระยะเวลาห้าปีขึ้นไปนะคะทานยาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาแน่นอนนั่นก็คือโรคไตนะคะเขาจะพาเพื่อนเขามานะคะถ้าได้เป็นหนึ่งโรคแล้วนะคะก็เคสนี้นะคะก็สรุปแล้วก็คือเป็นไตจริงๆนะคะค่าไตลดลงแล้วแถมยังไปเจอนิ่วในไตอีกนะคะก็เลยต้องทำการนะคะนำนิ่วออกนะพอนำนิ่วออก หนีบนิ่วออกแน่นอนนะคะพอเวลาไตเราเนาะเขาเขามีอะไรไปยุ่งกับเขาเนี่ยเขาก็จะมีการเสื่อมลงไปอีกนะคะก็ คุณพี่ท่านนี้นะคะก็เลยทานอูมิค่ะ วันละสามซองเลยค่ะก็เลยทำให้ค่าไตนะคะดีขึ้นนะคะเบาหวานก็ดีขึ้นยูริกก็ดีขึ้นยูริกนี่ยูริกเบาหวานนี่แบบปกติเลยนะคะก็ เคสนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสเลยนะคะที่ดีแล้วก็ขอให้เคสนี้นะคะค่าไตดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ